สวัสดีครับ FC และผู้ติดตามชมช่องไร่นายพล ไร่นายพล Channel นะครับ สิ่งที่ต้องดูแลต่อไปเพิ่มเติมก็คือนี่ครับ คือผมจะเน้นไปที่พวกพืชผักที่ผมปลูกครับ สิ่งวันนี้อยากนำเสนอคือกล้วยครับ อันนี้ผมปลูกขอบขอบสระครับ ตรงไหนว่างผมก็ใส่หมดแล้วครับ เนี่ย ผมไม่มีทฤษฎีอะไรครับ คือตรงไหนว่างผมพบอะไรผมก็จะปลูกกล้วย กล้วยมีทั้งกล้วยพื้นบ้าน ทั้งกล้วยที่กล้วยหอมกล้วยอะไรนะครับ ซื้อมาครับ สมมันเปกัน ตัวไหนปลูกได้ก็ปลูกครับ แต่เวลาการปลูกเนี่ยผมจะปลูกใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับ คือพร้อมว่าต้นไหนจะปลูกไหนผมก็เอามาปลูกนี่นะครับ มันก็เลยให้ดอกให้ผลไม่เหมือนกันบ้างนะครับ แต่สิ่งที่เห็นตอนนี้เริ่มให้ดอกให้ผลแล้วครับ ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ต้นใหญ่กว่าเพื่อนครับ เริ่มให้ครับ กำลังมีปลีกล้วยอย่างดีแล้วก็น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ เนี่ย เป็นกล้วยน้ำว้าบ้านเรานะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยภูมิใจนำเสนอนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้นะครับ มันจะเป็นดินที่ขุดลอกออกมาเป็นดินสระครับ ขอบสระครับ ดินจะไม่สวยงามเท่าไหร่ มันก็น่าจะมีผลกับการเจริญเติบโตของพืชนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะลอกออกมาเพื่อเลี้ยงปลาครับ ปลานะครับ อันนี้เป็นปลา เป็นสระเล็กที่มีมาแต่โบราณโบราณสมัยพ่อเนี่ยที่ทำไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็มาพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ มาพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ เน้นที่ปลา ตรงนี้เน้นปลาสลิด ปลาตะเพียน แล้วก็ปลานิลนะครับ ปลานิลนะครับ ส่วนสระนี้นะครับ จะเน้นที่ศูนย์รวมปลาครับ แต่ก็ปลาตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะจับบ่อนี้จับสงกรานต์นะครับ ส่วนสระใหญ่นี่ก็มีแผนว่าจะจับประมาณช่วงหลังจากข้าวนาปรังเสร็จนะครับ เยอะครับทีนี้ ปลาเพียบเลยนะครับ ปลาเพียบเลยนะครับ ส่วนช่วงนี้ดูน้ำจะใสๆนิดนึงนะครับ น้ำใสๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดน้ำจากโซลาร์เซลล์ใส่ลงมาครับ เพราะว่าจุดประสงค์ต้องการให้บริเวณทำนาปรังนะครับ มันแห้งนิดนึงครับ แห้งก่อนนะ จะได้ทำการหว่านก่อนเรียบร้อย แล้วก็จะปล่อยลงมาครับ แต่สิ่งที่ต้องดูแลต่อก็คือขอบบริเวณที่สระบริเวณที่มีน้ำครับ จะมีสายพลาสติกสายส่งน้ำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ก็คือจะเป็นกล้วยครับ นำเสนอกล้วยครับเนี่ยกล้วย กล้วยหลายสายพันธุ์นะครับ ก็เราดูจะได้กินได้ทานวันไหนครับ ต้องรอดู แต่ผมคาดว่าอะไรก็ตามที่ลงดินแล้ว พืชที่ลง ผมมีความเชื่อว่าพืชที่เรานำลงดินแล้วปักลงดินแล้วผมคาดว่าได้ผลแน่นอนครับ จะได้ผลเร็วหรือช้า ก็ต้องอยู่ที่การบำรุงรักษาดูแลด้วยนะครับ อันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกล้วยๆครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่กล้วยอย่างที่ว่านะครับ มันก็เรื่องกล้วยๆแต่ว่ามันไม่เชิงกล้วยเท่าไหร่ครับ อย่างตัวนี้จะได้ทานในเร็วนี้นะครับ มีออกดอกออกลูกออกผลแล้วนะครับโอเคก็บำรุงรักษานะครับ โอเคครับ ช่วงนี้ก็ภูมิใจนำเสนอเรื่องกล้วยๆนะครับ หลายเด้งเหลือเกินนะครับ กล้วยทั้งนั้นนะครับ เนี่ย ก็คาดว่าน่าจะได้ทานผลไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้อง อะไรมากมายครับ ไม่ได้ทำเพื่อการพาณิชย์นะครับ ทำเพื่อเอาไว้ทานเองครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ